สำหรับเรื่อง Boolean นะครับ เรื่อง Boolean ก็คือเรา เข้าที่ Solid แล้วนะฮะ วิธีการคือให้สังเกต เดี๋ยวผมจะลองวาดรูปชิ้นงานขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ก็คือเป็นสี่เหลี่ยม ธรรมดา ผัดขึ้นไป แล้วก็ที่ระนาบด้านล่างครับระนาบตัวเดียวตัวเดิมเนี่ยนะ เราก็ลองวาดวงกลมที่มุม มุมหนึ่ง เราจะสังเกตตำแหน่งของวงกลมเห็นไหมอยู่ที่พื้น แล้วก็แผ่ขึ้นไป ให้มันสูงกว่าเดิมสักนิดนึง ให้มันสูงกว่าเดิมสักนิดนึง เราก็จะเห็นเลยว่า เมื่อพลิกที่ตูดดูเนี่ยฮะ เมื่อพลิกที่ตูดดูจะเห็นเลยว่าเนื้อมันเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าตัว part body เนี่ยฮะ ทั้งหมดเนี่ยคือ part body เดียวกัน โดยมีสมาชิกหรือมีที่เรียกว่า feature สองตัวด้วยกันก็คือ pad หนึ่งกับ pad สอง ถ้าเราทำงานเจาะรูก็จะมี hole หนึ่งขึ้นมา fillet ก็จะมี fillet หนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันพวกนี้เป็นสมาชิกของไอ้ part body หมด ทุกอย่างจะเป็น จะเป็นสมาชิกของ part body ทีนี้ผมเปลี่ยนใหม่ ผมจะวาดทรงกระบอกนี้อีกครั้งหนึ่ง โดย ผม insert body เข้าไปใหม่นี่ฮะ จะสังเกตว่า part body กับ body สองเนี่ยคนละอันกันละ คนละอันกัน จากนั้นเราก็ วาดที่ระนาบเดิมฮะ ทีนี้วาดที่มุมอื่นบ้าง ยกตัวอย่างเช่นมุมนี้ ให้โตเดิมนิดนึง จากนั้นก็แพทขึ้นไปนะ มองเผินๆเหมือนกัน แต่ดูดีๆนะฮะ ข้างนี้จะมีขอบ ข้างนี้จะ ไม่มีขอบ เมื่อพลิกดูจะเห็นแล้วครับว่า จริงๆแล้วอ่ะ มันชิ้นงานคนละชิ้นกัน แต่มันวางซ้อนกันในตำแหน่งบางตำแหน่งซ้อนกัน พูดง่ายๆก็คือว่า body สองก็เป็นอีก อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีฟีเจอร์ของตัวเองก็คือ pad สาม เพราะฉะนั้นสองอันเนี้ย คนละกลุ่มกัน คนละกลุ่มกัน ทีนี้ จะสังเกตดีๆว่าจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งก็คือเส้น เส้นขีดเส้นใต้ตรงนี้อยู่ที่ pad สามอยู่ใน body สองหมายความว่าถ้าเราวาดรูปอะไรต่อไปเรื่อยๆ ยกยกตัวอย่างเช่นผมวาดต่อนะครับ ที่ระนาบนี้ ถ้าเราวาดรูปสี่เหลี่ยมต่อ สิ่งที่ได้ก็คือ มันจะต่อออกจาก body สอง pad สามต่อออกจาก body สอง เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมนี้ก็เป็นสมาชิกของ body สอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ part body วิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆครับ ลอง hide body part body ดู เราก็จะเห็นส่วนที่เหลือของ body สอง เปิดออกมานะครับ โชว์ ลอง hide body สอง เนี่ยฮะ ก็จะอยู่ที่ body หนึ่ง เพราะฉะนั้น สองอันเนี้ย แยกกันอย่างชัดเจน ทีนี้ สองอันเนี้ยมันสามารถที่จะมาทำ operation บางอย่างหรือหรือ หรือมาทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันได้ นะครับ ก็คือเราใช้ เครื่องมือก็คือ Boolean operation Boolean เนี่ยวิธีการหา Boolean ก็คือ ลองคลิกปุ่มขวาที่ไอคอนไหนก็ได้นะครับ แล้วหาคำว่า Boolean operation อ่าแสดงว่ายังไม่มีติ๊ก แสดงว่ายัง ไม่ได้เปิด เราก็เปิดซะ พอเปิดปั๊บเนี่ยฮะเราจะเจอ Boolean operation หรือลองหาดูในแถวนี้นะจะมีอยู่ จากนั้น เราก็จะเจอ ไอคอนอยู่ สาม ตัว ก็คือไอคอนชื่อ add ชื่อ remove แล้วก็ชื่อ intersect คำว่า add ก็เหมือนคล้ายๆกับอืม เอ่อ set A union กับ set B ก็คือ set A ก็คือ part body นะครับ set B ก็คือ body สอง ถ้า union ก็คือว่า หรือ add เนี่ยก็คือเอา สอง อันมารวมกัน เอา สอง อันมารวมกัน การ add เนี่ยต้อง add สอง เข้าหา หนึ่ง หรือ add ตัวล่างเข้าหาตัวบนนะพูดง่ายๆครับ body สอง add เข้าไปหา body หนึ่ง เห็นไหมพอเราคลิก body สอง ปั๊บ มันก็จะ add body สอง ไปที่ body หนึ่ง ก็คือตัว part body แล้วมันจะไปต่อคำสั่งชื่ออะไร ก็ไปต่อคำสั่งชื่อ pad สองเนี่ยฮะดูนะฮะ กดโอเคปุ๊บเนี่ยฮะ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆมันย้าย body เข้าไปอยู่แล้วเห็นไหมฮะ เป็นสมาชิกคือเหมือนโดนโดนตีเป็นเมืองขึ้นไปแล้ว เราก็จะเห็นว่า ชิ้นงานได้เชื่อมมาเรียบร้อยแล้ว นะเชื่อมมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ add ผมก็ Control Z นะครับ เพื่อย้อนกลับมาเป็นชิ้นงาน สอง ชิ้นเหมือนเดิมก่อน จากนั้นเราก็ลองดูฮะ มันก็จะมี ตัวที่ สอง ชื่อ remove remove เนี่ยเราก็จะคลิก บอกอย่างที่บอกฮะ คลิก สอง เข้าหา หนึ่ง เท่านั้น remove ก็จะเหมือนกับเราเอา set A ตั้งลบด้วย set B คือมันก็จะเหลือ set A นะ ทีนี้อันนี้คือ set B เราก็เลือกปุ๊บตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าให้ remove body สอง ออกจาก part body แล้วไปต่อคำสั่งอยู่ที่ pad สอง เหมือนกัน โอเค ปั๊บก็จะเป็นรูปนี้ อันนี้คือ remove ออกไป นะครับ remove ออกไป ส่วน อันที่ สาม คือ intersect ก็คือเหมือน set A intersection กับ set set B นะครับ ถ้าเราเลือกก็คือ intersect ตัวนี้ body สอง ไป intersect กับ part body นะครับ สิ่งที่จะได้คือส่วนที่มัน ซ้อนกันเท่านั้น ส่วนที่ไม่ซ้อนกันตรงบริเวณนี้กับบริเวณนี้ก็จะไม่ ไม่ไม่นับนะครับ นี่ฮะก็จะเหลือแค่นี้ ก็ตรงกับหลักการของ Boolean สมการ Boolean ก็คือมี union sub มี union มี A ลบ B แล้วก็มี A intersection intersection กับ B นะครับ ทีนี้ยังมีอีกนิดนึงก็คือในกรณีที่เราจะ remove ปกติ remove เราจะ remove สอง ออกจาก หนึ่ง นะครับ ต้องหา สอง เท่านั้น เพราะว่าถ้าคุณ remove หนึ่ง ออกจาก สอง ดูนะฮะ มันจะไม่อนุญาตให้ทำ เพราะว่ามันจะต้องให้ remove คือจริงๆ ฟังก์ชันเหมือน Boolean นะฮะ a ลบ b มันจะไม่เท่ากับ b ลบ a เพราะนั้นมันจะทำไม่ได้ ต้องเอา b ไปลบเท่านั้น คือต้องเลือกตัวล่างขึ้นไปลบตัวบนเท่านั้นนะครับ อ่า ทีนี้ไอ้สองอันเนี้ย หรือเรื่องเนี้ยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างกับงานของเรา ใช้ประโยชน์ได้ก็คือว่า เดี๋ยวผมลองเปิด part ใหม่นะครับ ในกรณีที่เรามี part ที่เป็นฐาน หรือเป็นพูดง่ายๆเป็น plate ที่ใช้สำหรับทำแม่พิมพ์นะฮะ ขึ้นมาอันหนึ่ง ดูนะครับ สมมติสูงขึ้นไป ห้าสิบห้าอ่ะ โอเคปุ๊บ อันนี้คือก้อนที่จะทำ cavity หรือคอก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราลองทำชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งอ๋ออ่าสมมติเป็นชิ้นงานรูปนี้ปึ้ม เรารู้ว่าแนว parting line หรือแนวเปิดพิมพ์เนี่ยอยู่ตรงบริเวณ ห้าสิบห้า ผิวด้านบนนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดขึ้นมาได้นะครับ ห้าสิบห้า พอเราได้แนวนี้ปั๊บ สมมุติว่าชิ้นงานเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาชิ้นงานนี้เข้าไปใช้ Boolean ร่วมกับชิ้นงานที่เป็นเพจได้ ก็คือง่ายๆฮะแค่ copy copy part body นะครับ คือ copy body สังเกตดีๆนะฮะ ตัวนี้เดิมชื่อ part body นะครับ copy เอาไปไว้ที่ เอาไปต่อ part ที่นี่ฮะมาต่อที่ part สองตรงนี้นะ ต่อที่นี่ ไม่ได้มาต่อที่นี่นะครับ ต่อที่นี่พอเพจลงมาปั๊บ เราจะเห็นเลยว่าว่ามันอ๋อเป็น body สอง มันจะถูกเปลี่ยนให้เป็น body สอง ทีนี้ผมขออนุญาตแก้ขนาดชิ้นงานนิดนึง เพราะว่าชิ้นงานเราทำมาเล็กไป อ่าได้เป็นตัวนี้ทำออกมาปึ๊บ สองอันนี้ซ้อนกันอยู่นะครับ เพราะนั้นอ่าเริ่มต้นสมมุติเราต้องการทำตัวนี้เป็น เป็นคอ หรือแม่พิมพ์ตัวผู้ เราก็ต้องเอาตัวเนี้ยบวกเข้าไปกับตัวเพจเราก็จะได้อย่างนี้ฮะ add ถูกไหมฮะ สังเกตตรงบริเวณเส้นขอบตรงนี้นะฮะตอนนี้ยังไม่มีเส้นขอบ เราก็คลิกตัวที่สองฮะหลักการเข้าไปหาตัวที่หนึ่งเห็นไหมฮะ มันก็จะ add เข้าไปจนกลายเป็นคอขึ้นมา บวกเข้าไป จากนั้นลองใหม่ถ้าเป็นแม่พิมพ์ตัวเมียหรือ cavity เราคลิก remove remove อะไร remove ชิ้นงานนะครับออกจากเพจนะครับ เราก็จะได้ cavity เพราะนั้นจริงเราสามารถทำใช้ เอ่อ operation ตัวนี้มา มาประยุกต์ใช้ในงานแม่พิมพ์ของเราได้นะครับ ก็คือสามารถทำคอก็ได้ทำ cavity ก็ได้ ในกรณีอย่างนี้